วันนี้ครัวชายคา ก็ นำเสนอเมนูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวครูออนก็จะทำให้ดูนะครับดูวัตถุดิบก่อนนะครับ ดูวัตถุดิบก่อน นี่ครับเป็นกุ้งนะครับ กุ้งกุลาดำนะครับ จาก บ่อนะครับ ไม่ใช่กุ้งกุลาดำทะเลนะครับ เป็นกุ้งกุลาดำจากบ่อ ไซส์ก็ถือว่างามนะครับ ไซส์นี้ก็15ตัวโลนะ16ตัวโล15ตัวไม่ใช่เหรอแม่ค้าแถมตัวหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่
แม่ค้าแถมตัวหนึ่ง <laughs> ไซส์15 ตัวโล
ตัวหรือสอง
อ๋อตัวหนึ่งอะตัวหนึ่ง
ค่าน้ำเห็นไหม
เนี่ยครับก็ดูแล้วยังสดอยู่นะครับ ก็เลยเอามา1กิโล ซึ่งราคาก็ แต่ว่าแพงหรือไม่ก็ปกตินะครับผมว่านะ280 บาทครับกิโลหนึ่ง ทีนี้ก็แบ่งมาครึ่งหนึ่งก็8ตัวนะครับขั้นตอนนี้ก็ต้องล้างกุ้งให้สะอาดด้วยน้ำจืดก่อนนะครับ ก็จัดการล้าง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 ครูออนล้างทีละตัวเลยครับ เอาให้สะอาดเต็มที่ไปเลย นะครับ โอเคล้างแล้วครับ ให้ดู 2-3 ตัวพอแล้วครับ หลังจากนี้หนังก็ตัดแล้วครับ ทีนี้หลังจากที่เราล้างสะอาดแล้วนี่ก็เอามาตั้งเตาแล้วครับ นี่ครับไม่ต้องใส่น้ำนะครับไม่ต้องใส่น้ำ นี่ เอามาตั้งเตานะครับต้องเช็ดก้นให้ แห้งก่อน เสียตั้งเตา
เอาเท่าไหรอุณหภูมิ
1,300 อุณหภูมิ 1,300 ปิดฝาซะหน่อย ให้มันอบสักหน่อย จะว่าไปเนี่ยมันก็คือกุ้งอบนั่นเองนะใช่ป่ะ ใช่ไหม มันก็คือกุ้งอบนั่นแหละแต่ผมเรียกกุ้งฝัดครับ เพราะอีกสักครู่นี่มันจะฝัดครับเดี๋ยวคอยดูครับฝัดยังไง เริ่มจะฝัดได้แล้วฝัดได้แล้ว วิธีฝัดก็คือเอาช้อนมันนั่นไง <laughs> ดูครูออนฝัดสิครับ <laughs> ถ้าเป็นผมเอาช้อนนั่นแหละพลิกไปพลิกมาคั่ว ดูดิมันนั่นไหม
เนี่ย
เกือบสุกแล้วเกือบสุกแล้ว เอาละครับ ทีนี้ก็ต้องพลิกไปพลิกมาแล้วครับ จะกลายเป็นกุ้งคั่วแล้วครับทีนี้ <laughs> ก็คือกุ้งอบนั่นเองแหละครับ แต่ผมเรียกแบบภาษาบ้านๆครับ ฝัดครับฝัด เพราะบางจังหวะเราก็ฝัดเหมือนกัน แต่วันนี้ขี้เกียจฝัดแล้วครับครูออนฝัดไม่ค่อยรอดครับ <laughs> <laughs> ปล่อยไว้สักพักหนึ่งเนี่ย สัก 2-3 นาทีนะครับ ก็จัดการจัดระเบียบใหม่อีกครับ นี่ครับพลิกไปพลิกมา ให้ตัวมันแดงๆทั้งตัวแหละครับ เพราะว่าถ้ามันแดงถือว่าสุกนะครับ หอมนะครับหอมไหมหอมไหม
อ๋อ
หอมว่าหอมว่า ใครหอมมั่งเนี่ย ดูแล้วนี่หอมไหม <laughs> เอาแล้วตรวจดูอีกทีหนึ่ง ดูมัน น้ำมันจะออกมาจากตัวกุ้งนะครับ
นี่ยังไม่สุก
ให้น้ำมันงวดนิดหนึ่ง งวดเองหน่อย
งดแล้วแต่ว่าตัวนี้ยังไม่สุกเลย
ดูตัวที่ไม่สุกก็เอาไว้ล่างเพื่อนครับ เอาเพื่อนขึ้นมาถมข้างบน นี่แหละครับจริงๆแล้วก็ จะว่าอบก็ไม่เชิงเท่าไหร่แล้วครับมันคั่วมากกว่าครับ <laughs> คั่วมากกว่านะครับ ปิดฝาไปไว้สักพักหนึ่ง เอาละครับนี่แหละครับฝัดของจริงเลยครับฝัดของจริงครับนี่ เดี๋ยวฝัดแล้วอย่าให้กระเด็นนะครับ <laughs> นี่ ฝัดแล้วมันน่ากินมากเลยมันหอม
ตัวนี้ยังไม่สุก
อ๋อไม่สุกอีกบางตัวไม่สุกนะครับ บางส่วนนะครับไม่ตัว
หัวมัน
ควันขึ้นหอมฉุยเลยครับ
โอ้ย ไม่นะครับ
โอ้ยกลายเป็นกุ้งเผาแล้วครับ จากกุ้งฝัดกลายเป็นกุ้งเผาแล้วครับ เป็นไงไม่มันสุกหมดทั่วไหม
สุกแล้วแต่ว่า มันให้มันแห้งสักหน่อยนั่นเป็นกุ้งเผาเลยนะ
เอาละ บางตัวก็เริ่มเป็นกุ้งเผาแล้วครับ ก็ดี ได้2เมนู กุ้งอบด้วยกุ้งเผาด้วย ต้องปิดฝาเลย ต้องปิดฝาให้ไอ้น้ำมันอบอยู่ข้างในครับ คือ กุ้งอบด้วยกุ้งขวัดด้วยกุ้งเผาด้วย3เมนูเลยครับ กุ้งแค่นี้ทำได้3เมนูครับวันนี้ กุ้งอบกุ้งขวัดกุ้งเผา <laughs> เกือบจะได้ที่แล้วครับเกือบจะได้ที่แล้ว อดทนอีกนิดนึง เอาละขวัดใหญ่เลยครับครูออนขวัดใหญ่เลยครับ นี่ครับแทงสาแทงเสียแทงเสียครับ เอาละครับนี่แหละครับนี่ กุ้งโคมเดียว ทั้งหมด8ตัวนะครับ เราทำถึง3เมนู มีเผา ฝัดแล้วก็อบนะครับ อยู่ในโคมนี้แหละครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้พร้อมรับประทานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะไปทำน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับน้ำจิ้มทะเลรสเด็ดนะครับเพื่อเอามาจิ้มกุ้งนี่แหละครับ คอยติดตามนะครับ ครูออนเริ่มตำน้ำจิ้มทะเลรสเด็ดเลยครับตอนนี้เครื่องครับนี่ก็มีพริก กระเทียมแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับนี่ตำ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 พอแหลกนะครับไม่ต้องละเอียดนะครับ จะใส่น้ำตาลแล้วครับทีนี้ ปรากฏว่าน้ำตาลมดเข้าไปอยู่ข้างในครับทีนี้ <laughs> ฝาปิดก็ดีนะมันเข้าไปได้ไงไม่รู้ เนื่องจากว่าน้ำตาลมดอุดแล้วครับครูออนก็ต้องไปเบิกมาจากถุงแล้วครับทีนี้ หวังว่าในถุงนี้มดคงไม่อุดนะครับ <laughs> มีไหมหมดมีไหม ไม่มีนะครับครูออนก็เลยตักใส่ลงไปนะครับดูสิครับปริมาณดูสิครับ ปริมาณก็ต้องเยอะอยู่พอสมควรนะ โอ้ย2 ช้อนนะครับ2 ช้อนตราม้าลาย <laughs> ลูกเล็กต้องบอกว่า2 ช้อนตราม้าลาย อ๋อใส่น้ำตาลลงไปก็ทิ่มทิ่มทิ่มตำตำนะครับ นี่ครับ ภาษาบ้านบ้านเราเรียกทิ่มนะครับความจริงก็คือตำนั่นเองนะครับ นี่ครับวิธีการทำได้ตำ น้ำจิ้มทะเลรสเด็ดนะครับ นี่ครับตำจนน้ำตาลเหลวเลยเหรอ โอ้จริงด้วยนะพูดเล่นแต่ก็จริงนะครับ ครูฮอนพยักหน้าบอกว่า ตำจนน้ำตาลนี่เหลวเลยครับโอ้ตำได้ไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ หนังตัดดีกว่าเดี๋ยวมันนานเกิน เอาละครับ เริ่มแล้วครับน้ำตาลเริ่มเหลวแล้วครับเหนียวเหนียวนะครับ นี่ครับ ตำตำตำมันก็เริ่มเหนียวครับน้ำตาลเนี่ยปนกับ พริกปนกับเกลือปนกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ครูออนตำ จนน้ำตาลนี่เหลวเลยนะครับ ต่อไปก็เตรียมมะนาวนะครับเตรียมมะนาว เอามะนาวมาปอกเปลือกออกก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันขมนะครับใช่ไหม เคล็ดลับเรื่องทำมะนาวเนี่ยถ้าปอกเปลือกออกซะก่อนเนี่ย มันก็จะไม่ขมนะครับ เนี่ยครับปอกเปลือกเสร็จแล้วก็จัดการผ่านะครับออกเป็นเสี้ยวเป็นเสี้ยวแบบนี้แหละครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เอามาบีบใส่ในครกเลยแล้วครับ มะนาว2 ลูกเล็กๆเองนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ถ้าหากว่ามีเม็ดมันหล่นลงไปก็ตักออกด้วยนะครับ บีบต่อไปนะครับ ผมว่าบีบจนหมดแล้วครับน้ำมะนาว2ลูกเนี่ย มะนาวลูกไม่ใหญ่นะครับ น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่ หลังจากที่เราบีบน้ำมะนาว2ลูกลงไปในครกแล้วเนี่ยนะ เราก็กวนกวนกวนให้เข้ากันนะครับ กวนเร็วกวนช้าแล้วแต่ละบุคคลนะครับ เนี่ยครับ เสียงควักฟักฟักนี่ก็เสียงแห่งความอร่อยแล้วครับ โอ้ยมีสีสันแล้วครับ สีแดงๆนะครับ เพราะว่ามีพริกแดงอยู่ด้วย ชิมแล้วครับครูออนเริ่มชิมนะครับ เป็นยังไง เป็นไงมันแข็งอะ เผ็ดว่า โอ้ยได้ทำไงทีนี้แก้ไง ใส่น้ำตาลลงไปอีกครึ่งช้อนเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นก็น่าจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง เอาลองใส่น้ำปลาดู <laughs> มีการแก้ไขครับ มีการแก้ไข เป็นยังไง ดีขึ้นไหม เอาละลองใส่น้ำปลาดู <laughs> น่าจะคลายเผ็ดลงนิดหน่อยแล้วครับ ใส่น้ำปลา เสียงเคาะแห่งความอร่อยมาแล้ว ชิมอีกครูออนชิมอีก ปรากฏว่า
ชิมนะ
โอ้โหออนบอกให้ MaewCrown ชิมเองแล้วทีนี้ เดี๋ยว MaewCrown ชิมสักหน่อยก็ดี
เผ็ดไปหน่อย
เผ็ดไปหน่อยยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยแหละ ว่าเข้าไปนั่น ตักจากครกใส่ถ้วยแล้วครับ อ๋อถ้วยอยู่ไหนอะ ไหนถ้วยอะ เป็นนั้นว่าตอนนี้ยังไม่เห็นครับถ้วยอยู่ไหน ขูดเอาจนหมดแล้วครับ จะไม่ให้เหลือเลยแม้แต่นิดหน่อยในครกนะครับ โอ้นั่นไงถ้วยน้ำจิ้ม นี่ถ้วยน้ำจิ้ม โอ้ยเห็นสีสันแล้วเนี่ย ทีนี้ก็กุ้งก็เสร็จแล้วน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็เอาไปบูรณาการด้วยกันนะครับ แล้วก็มีข้าวกล้องอีกหนึ่งหม้อนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ กุ้งฝัดกับน้ำจิ้มทะเลรสเด็ดนะครับ พร้อมรับประทานนะครับ
อะไรที่จะเขาร่วมนะคะ